สวัสดีครับตอนนี้นะครับมันก็มีเซอร์ไพรส์เอามาให้เพื่อนนะครับนี่เลย อันนี้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ก่อน หนึ่งสองสามเลย พร้อมแล้วครับหนึ่งสองสาม สวย ก็มันจะมีพระอาทิตย์ดวงจันทร์ดาว นะครับ รีวิวพระจันทร์นะครับที่ผมซื้อมาเอง นะครับ นี่สวยมากพ่อเป็นคนเพิ่มแสง นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนอยากกดไลค์กดแชร์ให้กับดาวมูสวยๆก็ซื้อได้ที่ บิ๊กซี เลยนะครับ ดวงดาว พระจันทร์ พระอาทิตย์นะครับขอตัวนอนไปนอนก่อนนะครับ ง่วง บ๊ายบาย